เอาสาธุพร้อมกันเด้อ เอาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ มื้อแลง มื้อแลงม่วนอีกเด้ เอาละ ลักษณะนี้แหละเนาะ เทศน์แบบนี้คือต้องปฏิบัติ นั่งสมาธิฟัง อันนี้เป็นประสบการณ์จริงเด้ ญาติโยมเอ้ย ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรม ถ้าไม่ผ่าน บ่ได้ออก บ่ได้ออกจากสำนักแหละ ถ้าไม่ผ่าน ถ้าเพิ่นพิจารณาแล้วว่ายังบ่พอสิออกสู่ยุทธภพได้นะ อันนี้ก็ถือว่าบุญเพิ่นหลายเนาะ บุญหลาย บุญสัมพันธ์ ที่ได้สั่งสมอบรม ได้เฮ็ดได้สร้างมากับท่านอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรม <coughs> บวชมาแล้วก็ตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติ แล้วนำประสบการณ์จริงจากการประพฤติปฏิบัติมาเล่าให้ฟัง ผู้ปฏิบัติจริงจะรู้ รู้แจ้ง และก็เห็นจริงเด้ บ่คือการเรียน บ่คือการศึกษา บ่คือการอ่าน อ่านมาแล้วก็เว้าปันฟัง เมื่อชวนจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นให้สำเร็จอาวัชชนกิจแล้วดับไป เขาว่า อันนั้น อันนี้ศึกษา <laughs> เรียน แต่ว่าพอไปเฮ็ดอีหลี โอ้ย พู้นมันไปแล้ว ลางเทื่อน่ะ ไม่ทัน เพื่อฮู้จักมันบ่ อิ่มแล้ว นั่งสมาธิอิ่มแล้ว คอตกหัวว่านี่ ลางเทื่อฮู้เมือย้อนเจ้าของโกน ว่าตื่นเจ้าของโกน นั่งสมาธิเนี่ยได้โกนมาว่า แต่นี่เป็นประสบการณ์จริง เพราะฉะนั้นมื้อแลงเด้อครับเด้อ เมื่อคืนนี้ท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์ ชั่วโมงครึ่งได้เนาะ เมื่อคืนเนี่ย กะครูบาอาจารย์ญาติโยมนั่งฟังกะ โอ้ เงียบสงบนิ่ง ผู้ที่ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงจะเป็นอย่างนั้น ฟังแล้วก็คือมันฟังของจริงน่ะนะ ฟังของจริง ซึ่งทุกรูปก็เอาของจริงอยู่ดอกเนาะ ของจริง อย่างอาตมาภาพนี่ก็เอาของจริงจากครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง ลักษณะเหมือนถือตะเกียงอะไรเนาะ ตาดีถือตะเกียง <laughs> หรือจะเป็นตาบอดถือตะเกียง นั่นก็มื้อแลงคือจะได้อยู่เนาะครับเนาะ เอาประสบการณ์แบบนี้แหละนะ เว้าปันคณะครูบาอาจารย์ เว้าปันพี่น้องได้รับทราบได้รับฟัง ในลักษณะนี้ก็มีอีกหลายท่านอยู่เด้ <coughs> พุทธศาสนิกชนของเรา เมื่อคืนนี้อาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์เพิ่นก็เว้าเด้ 30 ปีเนาะพี่น้อง 30 ปีเป็นชาวพุทธ โอ้ย คำว่าอะไรก็นั่งคุมกให้เมกอยู่นี่ก็บ่ได้ว่าแต่ 30 ปีแล้ว ผู้ลางคนก็ 70 ก็มีได้ 80 ก็มีได้ แต่ความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสั่งสอน นำหลักธรรมนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตนเองกับครอบครัว ว่ามันสิได้ฮอด 5% อยู่บ่ฮะ ย้านบ่ฮอดอยู่เนาะ เพราะว่า <coughs> ความเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนนี่ ถ้าไม่ศึกษาและไม่ปฏิบัติ บ่เข้าใจเด้ ญาติโยมเด้ บ่ว่าแต่พี่น้องญาติโยมเลย แม้แต่อาตมาภาพนะ เพิ่นว่าเพิ่นไข้ได้ก็ยังหลุดนะ <laughs> ก็ยังว่าไข้จักน้อยนะ มีปัญญารักษาตน ทีแรกได้เนาะ มีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณไม่ได้ ดังนั้นก็ เอา แต่เฮานี่ก็อีกบ่นานเด้เนาะ ญาติโยมเด้ อีกจักปีคุณยายจั่งฮอด 120 นี่ อีกจักปี ฮะ <laughs> เจ้าเด้ ป่านนี้หั่นเจ้าเด้ อย่างคุณยายกุศลนี่ มาเด้อ มาเดินจงกรมนำเพิ่นเด้อ ได้อยู่บ่ ได้เนี่ยนะ คุณยาย คุณยายหยังบ่ฮะ อัน 95 ได้ยาย 95 ฮะ คุณยายบุญธรรม 90 ปลายยาย เราจับหาวหันย่าง ย่างไปกับเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้ว โอ้ย เดินไปแล้วก็ยิ้มไปนะ โอ้ย จะแม่นเป็นตาออนซอนเนี่ยว่ะ เป็นตาออนซอน มาลองเบิ่งเด้อ เผื่อเซาวินได้ แต่ว่าก็ต้องมีลูกมีหลานมาเบิ่งนำ ถ้าวินกะจั่งนั่งหั้นนะ อันนี้มาหัดเอาเนาะ อาศัยลูกอาศัยหลานกะเอาละ อยู่นำเฮานี่แหละ ใหญ่ อันนั้นก็วันนี้นะ ท่านพระอาจารย์กิตติไชย ยสวฑฺฒโกนะ เอาประสบการณ์จริงๆ เลย แท้ๆ เลย จากวัดป่าธรรมวิเวกนะ ที่จริงวัดป่าธรรมวิเวกนี่ โอ้ คัก ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ด ญาติโยมก็ได้ไปอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งหมดหั้นนะ อาตมาภาพไปเบิ่งแล้ว งาน <coughs> ที่ท่านทำ งานพระศาสนา งานการศึกษา งานการเผยแผ่ งานสาธารณสงเคราะห์ จุดเด่นก็คือ ที่จริงก็ทุกๆ งานนั่นแหละ แต่ที่เด่นชัดเจนที่สุดคือสาธารณสงเคราะห์ อาตมาภาพก็คิดจะเฮ็ดอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีกำลังคือเพิ่น น้ำประปาฟรี บ้านท่าบ่อเฮาบ่ได้ฟรีเด้เนาะ แฮ่งสิเพิ่มขึ้นอีก ได้ข่าวว่าจะเพิ่ม จาก <coughs> คณะกรรมการอยากเพิ่มเงิน <coughs> อยากเพิ่มเงินอยู่ แต่ว่าท่านอาจารย์พระครูวิทย์อรัญญธรรมนี่ ญาติโยมใช้น้ำฟรีเด้ ซื้อถังมา เท่าใดก็ 10,000 ลิตรบ่ ถังละแสน แสนหรือ 50,000 บ่ล่ะ หลายถังเลยญาติโยมเอ้ย ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ สูบน้ำใส่เต็มไว้ตลอด แล้วก็ต่อท่ออีกต่างหากได้ไหม <coughs> ต่อท่อเข้าไปในบ้าน ญาติโยมอยากใช้น้ำตามสบาย บ่ได้มีค่าหน่วยยูนงยูนิต บ่ได้มี <coughs> ผู้ลางคนก็ที่แรกเพิ่นก็เอาไว้ล้างหน้า เอาไว้ใช้อันนั้นในครัวเรือน เอาไปเอามามันหลายๆ แล้ว เอาไปหดฮั้วหดสวน เอาไปใส่นาก็มีมั้ง ขนาดนั้นเด้ อันนี้น่าอนุโมทนาเนาะ ในอนาคตก็อาตมาภาพก็คิดอยากเฮ็ดอยู่ ถ้ามีกำลัง เอาไว้ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าจักสิยามใดละ ถ้าสิทธิ์ยังพอพ้นบ่แล้ว สันยกยอดให้พอพ้นก็จัดการ เอา ได้บุญได้กุศลหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงได้ มั่นยืนแล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเฮาตลอดไปเด้อ พี่น้องญาติโยม นึกคิดปรารถนาสิ่งใด เป็นไปในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยศีลด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนาสู่ผู้สู่คนเด้อ นิมนต์ครับ ยะถา
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา พะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตะรา
จาริโย
ปะการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตะกา
ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณะวันตา นะรา ปิ
Ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā
sukhī hontu
puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ
satipaññā
sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho
nāthottaro
mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
ไหว้พระพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เอา สำหรับช่วงตอนเพลเนาะ ท่านอาจารย์พระมหาสัญญา นาคเสโน